มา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  มานี่เร็ว เหลือนิดเดียว <laughs> มาแล้วมาแล้ว อาหารกระป๋องมาแล้วนะก็สวัสดีเช่นเคยนะครับวันนี้
ครับสวัสดีครับผม
ก็พี่วันก็เพิ่งออกเวรผมก็เพิ่งออกเวรนะเราก็จะมาให้อาหารเด็กๆกันนะครับหลังจากที่ ไม่มีเวลาทั้งวันเลยนะครับกว่าจะได้กินนะครับก็ ใช้เวลา ว่างนะครับถึงจะได้มาให้เพราะว่ามันเป็นภารกิจเสริมนะครับไม่ใช่ภารกิจหลักนะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับอาหารกระป๋องนะวันนี้นะครับก็ขอบคุณแนวหลังนะครับที่ส่งอาหารกระป๋องให้เด็กๆ เพราะอาหารกระป๋องนี้ต้องเอามาผสมนะครับมาผสมหัวอาหารเม็ด เขาจะกินดีมาก เราจะผสมกันเอาหมีขาวแกกินเอง แกกินเอง แกกินเองนี่
ทิ้งฉันไว้ อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนาน แค่เท่านั้นก็พอ ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครอง
มานี่มานี่
อ๋อมันยกขาได้แล้วนะ
ถ้าเขายังอยู่แสนไกล
ไว้ก่อน ขา
ทะลุเลย <laughs> ทะลุเลย
เลย ออกเร็วยัง ไอ้งูน้องเห็นไอ้ริมฮะ เดี๋ยว ไปเอาถังมาใส่ ให้ เอาให้เลย พี่ตัวพี่ทั้งพี่ ทั้งพี่
ทางมึงทางแดงมึง
จะให้มันเป็น
บอกกินอาหารเด็กสองคนแล้วนี่บอกกินอาหารเด็กนี่แล้วมันเป็นอย่าง มาพี่มาพี่มา มาพี่มาพี่ ไป
กินด้วยกันกินด้วยกัน
ยัง
โอ้
มา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ตัวนี้เข้า นี่ ตัวนี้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  ตัวนี้เนี่ย แล้วก็จะแบ่งเลยนะเดี๋ยวแบ่งไปให้คนละทางกันเพราะว่า รีบๆนะครับเพราะว่าต้องปฏิบัติงานอีกปฏิบัติหน้าที่อีกก็จะให้พี่วันไปอีกทางหนึ่งผมก็จะไปทางหนึ่ง นะเดี๋ยวก็ไปประจบกันนะครับเพราะมันเยอะ นะทั้งรอบๆเพราะว่างานก็จี้มาเร่งด่วนเหมือนกัน
บนฟ้ายังมี ช่วยพาให้เจอสักที
อ่ะนะครับ วันนี้ก็จะแบ่งกันคนละทางกับพี่วันนะให้พี่วันไปอีกทางหนึ่งนะต้องรีบปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจ นะก็จะเร่งรีบนะครับ ให้อาหารเด็กๆนะมันเป็นห่วงเวลาจำกัดนะครับ ไปจะไปทางไหนนี่
ไม่มีแล้ว
พี่เดี๋ยวเข้าไปทางพี่
อ่ะ
มา
โอ้ยอย่ากัดกันดิ
ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ห่วงเวลาเหมือนกันว่าเราจะให้ อาหารเด็กๆตอนไหนนะครับ เพราะว่า เวลานะครับอยู่ที่เวลาแล้วก็การปฏิบัติงานด้วย ถ้าปฏิบัติงานเสร็จเร็วนะครับ ก็จะได้ให้เร็ว นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนว่างเขาก็ให้ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ว่างก็ต้องรอผมออกเวรแบบนี้แหละกับพี่วันแบบนี้ นะครับ เพราะว่าติดภารกิจทั้งสองเลยนะ ฮะ นั่งหน่อยนึง ลูซี่ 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 มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว
เดี๋ยวมาผสมตัวนี้เนาะ
เฮ้ยเราเจ้า
ยังบ่ตัวนี้ไอ้ไปเอามาใหม่ตอนมันเบิดแหละ
มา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  มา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 เจ้ามานี่เร็ว มานี่เร็ว มา ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลย ไม่ต้อง ไม่ต้อง อย่าแย่งกัน
ดูสิ
อันนี้ก็เป็นแก๊งที่เพิ่มจำนวนขึ้นมาตัวเล็กๆเพิ่มขึ้นมา4ตัว เมื่อก่อนเขามีตัวใหญ่4ตัวแต่นี่คือเขาเพิ่มมาอีก4เป็น8นะครับ ไป กินเก่งมากเลย หมาจรให้ทุกวันครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าว่างก็ต้องให้ ต้องดูเวลาว่าว่างไม่ว่างครับ
สำเนียงนี้
อุบลครับ
บ้านไหน
บ้าน น่าจะรวยครับ
น่าจะรวย
ครับ
อำเภอเมือง
อ๋ออุบลคือกันบ่หลวงตา
มาจากอุบลเหรอครับ
อ๋อ
แต่เกิดอุบลน่ะแต่มาเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีตั้งแต่ปี18
อ๋อครับ
แล้ว ว่าที่มาจำวัดอยู่นี่ไปอยู่ไสมา
ไทรทอง
เอาไสทอง
วัดไส้ทอง
ทางนี้เพิ่นว่าขาดพระที่จะรับกฐิน
อ๋อครับผม
เพิ่นก็เลยให้มา อยู่
ครับ
ออกพรรษาแล้วก็กลับ
ออกพรรษาก็กลับ
กลับไทรทอง
ครับ
ไสทอง
อ๋อกับวัดไส้ทองบ่ครับ
กลับไทรทอง
อ๋ออ๋ออยู่นี่นี่
แล้วบ่ได้กลับบ้านเลยบ่ครับไม่
มันย้ายมาอยู่สัตหีบชลบุรี
อ่าครับ
ก็มาเฮ็ดงาน
ครับผม
สมัยก็เปิดท่าเรือเขาท่าเรือแล้วก็ย้ายมาแหลมฉบัง
ครับ
ก็มา เออลีมาก็เขียนอยู่แหลมฉบัง
อ๋อครับผม
พอดีหูจักกับครูบาเพิ่นมาอยู่ไทรทอง
ครับ
เพิ่นเล่นว่าชวนลงมาเที่ยวมากก็พอดีเขามีโครงการ
อ่า
เอาเอา ขอคนบ้านเดียวกัน
กับขอคนบ้านเดียวกัน <laughs> ผมกับนั่นก็น่าจะรวยนี่
น่าจะรวย
พยวันกันน่าจะรวย
ครับ
อยู่อำเภอน่าจะรวยติดไอ้ชายแดนนั่นแหละ
ผู้สวนติดมากก็ให้เขาไปเบิดแล้ว
ครับ
พระบ้านเฮา
อ๋อครับ
ผู้สวนได้อยู่การสุขมา
ครับ ว่าอยู่กับ12 13 ปีแล้วครับ
แล้ว หลวงตาอันมันอยู่กุฏไหนครับ
กุดเกือบกุดสุดท้าย
อ๋อเกือบกุดสุดท้าย
บ่
อยู่กลางๆบ่ครับ
ไอ้ตรงกลางไอ้ อยู่นานที่พักทหารพอดีเลย
ครับครับครับอ๋อเห็นแล้วตอนนั้น ไปแล้วครับผมครับ เดี๋ยวให้อาหารหมาก่อน
แคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่าง
ครับผมครับครับ อันนี้ก็เป็นนะครับที่ผม ทาสีนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ ถึงเวลาปฏิบัติธรรมก็จะได้ปฏิบัติธรรมกัน เฮ้ย ทำไมมาเล่นแบบนี้ล่ะฮะ ไม่ไปกินข้าวกินน้ำหรอวะ
มันเป็นทองแปะเลย
เดียว อย่ากัดมืออย่ากัดมือ อย่ากัดมือโปรดอย่ากัดมือนะครับ ตัวไหนกัดมือ จะเอาไปทำหมาตุ๋น ตัวไหนกัดมือจะเอาไปทำหมาตุ๋น เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ก็ไปเจอหลวงตานะครับหลวงตาที่มาจากวัดทรายทองนะครับวัดทรายทองทีนี้ ผมเดินมานั่นคือ คล้ายๆว่าแกถามว่าหลวงตานะครับถามว่าให้อาหารทุกวัน ผมก็บอกว่าให้ทุกวันครับทั้งๆที่ผมพูดภาษากลางนะผมพูดภาษากลางนะทีนี้เหมือนหลวงตานั้นรู้เลยว่าผมมาจากอุบลนะครับที่แกถามว่า แต่ว่าถ่ายไม่ทันนะคือแกถามว่า ไอ้สำเนียงคุ้นๆนะแกก็เลยบอกว่า มาจากอุบลไหมนะครับหลวงตาแกรู้เลยว่าผมมาจากอุบลนะครับทั้งๆที่ ยังไม่ได้บอกนะครับว่ามาจากอุบลนะหลวงตาก็รู้นะหลวงตาแกเป็นคนอุบลราชธานีอำเภอเมืองนะครับส่วนผมอยู่อำเภอนาจรวยนะครับพี่วันก็อยู่อำเภอนาจรวย นะครับหลวงตาที่มาจำวัดตรงนี้คือมาเข้าพรรษานะครับให้ครบ ทุกรูปนะครับครบทุกรูปคือต้องมีพระนะครับประมาณเท่าไหร่นะเขากำหนดไว้5รูปใช่ไหมล่ะนะครับ5รูปขึ้นไปนะที่ว่าเข้าพรรษาอะไรต่างๆ5-6 รูปนี่แหละ นะก็ นิมนต์นะครับนิมนต์ หลวงพี่นะครับหรือว่าหลวงตามาจากวัดต่างๆนะครับวัดที่มีพระจำวัดเยอะนะครับนิมนต์มาแล้วก็มาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับเพื่อจะได้ว่าเป็นการเข้าพรรษาครบจำนวนนะครับก็นิมนต์มาหลวงตานั้นก็มาจากวัดทรายทองนะครับวัดทรายทองก็อยู่ นราธิวาสนี่แหละนะครับนราธิวาสแต่นะเผอิญว่าเจอ คล้ายๆหลวงตาก็อยู่อุบลเหมือนกันนะครับอุบลเหมือนกันนะก็โลกมันกลมนะครับคนอุบล ก็ นะอยู่ทุกที่นะครับอยู่ทุกที่ของ จังหวัดประเทศไทยนะครับทุกๆจังหวัดนะ ไปอยู่ตรงไหนนะครับก็คล้ายๆว่า นะเจอ คนบ้านเดียวกันนะครับบ้านเดียวกันก็เป็นหลวงตาที่มาจากอุบลราชธานีนะครับมาจำวัดอยู่พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับส่วนผมก็มาปฏิบัติหน้าที่นะครับปฏิบัติงาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ลืมถามไปว่า อยู่กี่พรรษาแล้วนะครับก็น่าจะเยอะหลายพรรษาอยู่นะครับแต่ส่วนผมนี่ก็13ย่าง14 ปีนะครับในการปฏิบัติหน้าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแต่นี่คือการให้อาหารหมานะครับเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะครับเป็นภารกิจเสริมนะครับภารกิจที่เราว่างจริงๆนะครับว่างจากภารกิจหลักนะครับค่อยมาให้อาหารเจ้าสี่ขาทั้งหลายนะครับถ้าเกิดว่าไม่ว่างเราก็ไม่สามารถที่จะเดินออกจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับหน้าที่หลักก็คือหน้าที่หลักนะครับเราทิ้งหน้าที่หลักไม่ได้นะครับเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าการให้อาหารเด็กทำไมบางทีก็ให้ค่ำบ้างให้สายบ้างให้ช้าบ้างอะไรต่างๆนะครับมันเป็นภารกิจนะครับภารกิจเสริมนะครับภารกิจเสริม ผมก็อยากให้นั่นแหละนะว่าตื่นขึ้นมาก็อยากให้เด็กๆเลยนะครับแต่ว่าตื่นขึ้นมามันก็มีภารกิจนั่นนี่นั่นนะครับนู่นนี่นั่นมันไม่ทันจริงๆนะครับก็เลยต้องได้มาให้นี่เห็นไหม6 โมงเย็นแล้วนะครับบางทีก็2 ทุ่มนะครับแต่คือเราต้องให้ นะครับให้ทุกวันนะครับไม่รู้ว่าวันเวลาไหนนะครับเวลาไหนที่เราจะได้ให้นะครับหรือเพื่อนๆคนไหนที่เขาว่างเขาก็ให้นะครับเหมือนผมนี่วันนี้ไม่มีคนว่างจริงๆนะครับไม่มีคนอยู่นะครับมีผมกับพี่วันก็ไปปฏิบัติงานนะครับเข้าเวรเข้ายามนะครับกว่าจะ เว้นว่างจากภารกิจนะครับกว่าจะได้มาทำอาหารให้เด็กๆนะครับก็ปาไป6 โมงเย็นนะครับเกือบ6 โมงเย็นแล้ว นะแต่ก็ได้กินอยู่นะครับได้กินอาหารที่อยู่ในกระปุกนะครับในกระปุกนะอาหารที่เป็นแบบว่าไม่ได้สมอ่ะนะเขาก็บางตัวก็กินบ้างบางตัวก็ไม่กินบ้างนะครับบางตัวส่วนมากเขาก็จะมาแบบว่า เวลาผมนั่งเข้าเวรตรงไหนอ่ะนะก็จะเต็มรอบๆนะครับแต่ที่นี้มันไม่ได้นะครับเผื่อว่าแขกไปไทยมานะครับเขาจะเข้ามาแบบนี้เขาก็ มีหมามาล้อมรอบนะครับเวลาปฏิบัติงานเวลาเข้าเวรอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้นะครับก็ต้องให้เขากลับมาอยู่ที่เขตของเขานะครับเวลาเขาหิวเขาก็ต้องไปหาคนมันเป็นเรื่องปกตินะครับไหนจะต้องดูแลแพะด้วยนะครับก็ได้แพะมาจากท่านผู้การนะครับผู้การกรมนะครับผู้การกรมทหารพรานที่460ไอ้ผู้การทหารพรานที่46นะครับผู้การให้แพะมา1ตัวนะครับมาดูแลด้วยกันนะครับร่วมกันเพื่อนๆทหาร106นะครับ4606ทุกคนนะครับต้องดูแลช่วยกันนะครับเป็นการ ดูแล ชีวิต1ชีวิตนะครับผู้การก็ได้รับมอบแพะมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปเลี้ยงตรงไหนผมก็ได้รับมานะครับมาเลี้ยงอยู่ในกองร้อยนะครับร่วมกันนะครับกับเพื่อนๆนะครับก็แพะนั่นก็ รู้อยู่แล้วนะครับผมรู้อยู่แล้วว่าแพะกับหมานะคือเราต้องปรับนะครับปรับให้เขาอยู่ร่วมกันกับหมาให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยปละละเลยเขาก็จะโดนหมากัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลเขานะครับเอาออกมาทุกวันทุกวันนะครับเขาก็จะสนิทสนมกับหมานะครับแต่บางตัวเท่านั้นนะครับบางตัวคือจะใกล้ไม่ได้เลยนะครับหมาบางตัวนี่คือดุจริงๆนะครับใกล้ไม่ได้นะโดยเฉพาะเจ้าอ้วนไอ้สองขาโดยเฉพาะสองขา <laughs> นะแพะจะชนเอาตลอด นะก็โอเคนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับเรื่องราวภารกิจหลักนะครับแล้วก็ภารกิจเสริมนะครับในการปฏิบัติงาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับการ นะเว้นว่างจากภารกิจนะครับถึงได้มาให้อาหารเด็กๆนะครับก็พี่วันก็มาช่วยวันนี้นะครับคือว่างพร้อมกันทั้งสองนะครับก็จะช่วยกันให้อาหารแบบนี้แหละนะครับเรามองว่าทุกชีวิตมีค่าเสมอนะครับไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับไม่ว่าจะเก็บมาจากไหนตรงไหนที่ป่าภูเขาแห่งไหนนะครับเก็บเขามานะครับเราก็ต้องดูแลเขานะครับไม่มีนะครับตรงนี้ผมจะบอกไว้เลยว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของหมานะครับเป็นหมาจรนะครับต่อให้ผมไปเก็บมาจากป่าอะไรก็ตามนะครับมันไม่ใช่หมาของผมนะครับเพียงแค่ว่าผมให้อาหารเพื่อนๆให้อาหารนะครับเป็นหมาที่เขาอยู่ก่อนทหารอีกด้วยซ้ำนะครับเมื่อเขามาอยู่ตรงนี้เรามาอยู่ที่หลังนะครับเราก็ต้องให้อาหารเขานะครับนะก็ เราจะปล่อยให้เขามองหน้าเรากินไม่ได้นะครับ บางทีชีวิตเขาเนี่ยคือนะครับมันมีความหมายเหมือนกันกับชีวิตมนุษย์นะครับ ชีวิตสัตว์นะครับ ทุกอย่างนะครับถ้าเรามองในจุดนั้นคือเรามองแค่ว่าเราให้อาหารเขานะครับ โดยที่ว่าเราให้นะครับ เราเลี้ยง ดูแลเขานะครับ ดูแลเขาเหมือนคนนะครับ เหมือนคนหิวก็ให้เขากินนะครับ อย่าให้เขาแบบว่าปล่อยผอมโซอะไรต่างๆนะครับ มันเป็นการที่แบบว่า ดูแลเขาไม่ดีนะครับ หลายๆคนนะครับที่เลี้ยงหมาที่คิดอยากจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตามนะครับ การที่เราเลี้ยงเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ การที่เราเลี้ยงเราอย่าปล่อยให้เขาอดนะครับ เมื่อเขาอดเขาก็หิวเหมือนคน นะครับ ถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ไม่ต้องเลี้ยงนะครับ ทุก ครั้งนะครับที่ผมเก็บมาจากมุมนั้นมุมนี้นะครับ ที่คนเอามาปล่อยมาทิ้งอะไรต่างๆนะครับ ผมจะบอกเลยว่าถ้านะครับคิดไม่อยากจะเลี้ยงนะครับ อย่าเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับ เอามาทิ้งบริเวณรอบๆนะครับฐานปฏิบัติการของผมนะครับ เดี๋ยวผมเห็นชาวบ้านเห็นเขาเอามาให้ผมแน่นอนนะครับ เอามาทิ้งแถวๆนี้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเลี้ยงไม่ได้นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่า นะไม่อยากเลี้ยงเอามานะครับ แต่ก็ต้องคิดดูก่อนนะครับ คิดดูก่อนถ้าจะเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับหนึ่งชีวิตมีค่าเสมอนะครับ เอามาทิ้งแถวๆนี้หรือว่านะเอามาให้ผมโดยตรงก็ได้นะครับ อย่าเอาไปทิ้งเขาตามป่าตามอะไรนะครับ ผมไม่ว่าหรอกนะเหมือนจะมาเพิ่มอีกกี่ชีวิต ผมก็ไม่ว่านะครับ ผมไม่ว่าเลยนะครับ การที่เราดูแลนะครับชีวิตนะครับหนึ่งชีวิตนะครับ เราคล้ายๆว่า ได้บุญนะครับถือว่าได้บุญได้อันนี้กันไปนะครับ อย่าเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้แนะนำนะครับ ไม่ได้บอกว่าแนะนำว่าเอามาให้ผมเลี้ยงนะครับ แต่คือแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะเอาไปทิ้งในป่าในภูเขาอะไรต่างๆนะอย่าเอาไปทิ้งนะครับ เอามาทิ้งข้างๆนะครับฐานปฏิบัติการของผมก็ได้นะครับ อย่าเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับ เอาไปทิ้งที่อื่นเขาตายนะครับ รู้อยู่นะครับ คนที่เป็นไทยพุทธนะครับ รู้อยู่ว่านะครับมุสลิมพี่น้องมุสลิมเขาไม่ได้เลี้ยงหมาเหมือนไทยพุทธนะครับ เมื่อไทยพุทธเลี้ยงแล้วมันเยอะนะครับ ก็จะเอาไปปล่อยไปทิ้งไปล่าหมูป่าแล้วก็หลงอะไรต่างๆนะครับ ฉะนั้นนะก็นะถ้าเกิดว่าอยู่บริเวณรอบๆของผมก็ให้แจ้งผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับกับเพื่อนๆจะไปรับเขามาดูแลนะครับ ข้างในไม่เหลือบากแรงหรอกนะครับนะตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจนะครับ มี ลมหายใจอยู่ผมก็จะเลี้ยงเขานะครับ เลี้ยงดูแลเขานะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเขาก็รับเลี้ยงดูแลช่วยๆกันนะครับ ต่อให้ไม่อยากจะเลี้ยงก็จำเป็นต้องเลี้ยงนะครับ ต้องดูแลเขานะครับ ไม่มีหมาของไผ่นะครับ ไม่มีหมาของใครนะครับ เป็นของทุกคนนะครับ ที่ต้องดูแลนะครับ ดูแลแล้วดูแล้วมีความสุขนะครับ นะ ได้บุญเอาง่ายๆพูดนานแล้วไป โอเคนะครับ หลังจากที่นะภารกิจของเราภารกิจเสริมก็เสร็จสิ้นนะวันนี้ก็จะไปหา ทำภารกิจส่วนตัวนะครับ อาบน้ำอะไรต่างๆนะก็จะกินข้าวอะไรต่างๆ แล้วก็จะ ปฏิบัติงานอีกนะครับ ปฏิบัติงานต่อนะนั่นคือภารกิจเวรยามอะไรต่ออีกนะครับเผื่อมีภารกิจเสริมขึ้นมาอีกนะครับ เราก็ต้องเร่งนะครับเร่งออกภารกิจอีกนะ ลูกไซละลูกไซละสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้มันน่ารักมากเลย ไม่ไปนอนห้องเหรอวันนี้ฮะไม่ไปนอนห้องเหรออยู่กับไอ้ดำนะโอเคสวัสดีนางสาวแดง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 อ้วนจะม่ำเลยนะว่าไง หลังจากที่เราไปนะครับให้อาหารเด็กๆเสร็จแล้วนะก็ขอบคุณนะครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็จะไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อนะ
อยู่กับพ่อมึง
ลูกชายล่าได้นี่ ลูกชายล่าได้นี่
อยู่กับพ่อทำเป็นสงบเสงี่ยม อยู่กับพ่อทำเป็นสงบเสงี่ยมอยู่กับผู้อื่นนะ
ลูกชายล่า
ตั้งเสฮ็ดไปแล้วเนาะ
โอเคนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แนวหลังที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนตลอดมานะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาถ่ายทอดนะครับ เรื่องราวของเจ้าสี่ขานะครับหมาจรทั้งหลายนะครับ ตอนนี้ก็สองขา ก็อ้อนดีเหลือเกิน
เตะกีตาร์กัน เตะกีตาร์กันเบิ่ง ไข่บ่จ๊ะ
โอเคนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับผม